ในการเจาะ โลหิตนะคะใน
ค่ะ
สองหกสองหกสามหกสี่หกห้า
อันสมควรแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานได้กระทำพิธีเปิดงานทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศ และเพื่อนร่วมถวายความจงรักภักดีเหล่ากาชาด
น้องสื่อมวลชนรวมทั้งท่านที่มาร่วมในการบริจาคโลหิตทุกท่านนิกรของพระองค์ท่านเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็พยายามมีพระราชดำริก็ดีพระราชดำรัสก็ดีแผนงานโครงการต่างๆของพระองค์ท่านเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็มุ่งเน้นที่จะทำให้ เกิดวิกฤตเกิดเหตุไม่ดีพระองค์ท่านก็จะลงเข้ามาเพื่อที่จะช่วยเหลือท่านมาร่วมบริจาคโลหิต ก็ปรากฏว่าในบางช่วงบางโอกาสก็ยังชวนท่านทั้งหลาย ที่เป็นผู้ที่บริจาคโลหิตประจำและก็บริจาคโลหิต
หลังเลยนะคะ สองสามเก้า สองสี่ ขอขอขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึง หลังจากบริจาคโลหิตสิ่งเหล่านี้เกรงใจว่าอาจจะมีหลาย ๆ ท่านรออยู่เพื่อความปลอดภัยของตัว
หายใจยาวๆ หายใจยาวๆ
สาธารณสุขศาสตร์รุ่นที่หนึ่งแล้วก็รุ่นที่สองนะคะมหาวิทยาลัยเนชั่นที่เห็นป้ายทิ้ง แถว ยก ชูป้ายขอขอโทษค่ะเมื่อกี้ชูป้ายรับสองห้าห้า สองห้าห้าไปแล้วนู่นค่ะนู่นค่ะเลขหนึ่งค่ะสองห้าหกค่ะ แล้วหมดเลย ยกเว้นธนาคารอื่นหรือหน่วยราชการอื่นจะสมทบมาอีกค่ะ เรายังรอรับอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนเลือดมากวิกฤตมากนะคะ
ใช่
ที่ผ่านมาการบริจาคโลหิตในวันพ่อแห่งชาติ
ค่ะนะคะ
สี่ ค่ะเมื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวทักทาย ผู้ที่มาร่วมโครงการบริจาคโลหิตแล้วนะคะ หลังจาก
ในวันนี้แล้วนะคะค่ะเดี๋ยวรอถ่ายรูปสักครู่แล้วเดี๋ยวจะเริ่มพิธีเลยนะคะ